เห็นไหม มีคนดูยัง เห็นไหม ค่ะ มาใกล้หน่อย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะแล้วก็สหายของ Junya Yimprasert นะคะ วันนี้รู้สึกอยากจะทำ ส่งเสียงนะอยากจะทำกิจกรรมส่งเสียงไปร่วมกับพี่น้องในประเทศไทยนะคะที่เรียกร้องให้ปล่อยตัว เพื่อนพี่น้องเราที่ถูกจับ คุกขังคุกกันเมื่อวานนั้นนะคะทั้งพี่สมยศทั้งอานนท์ทนายอานนท์นะคะทั้งเพนกวินแล้วก็ทั้งหมอลำแบงค์นะคะทุกคนนะโดนจับกันครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าการลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 นะคะแล้วก็ <coughs> ที่สำคัญก็คือ เรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยเคารพ สิทธิและเสียงของประชาชนในประเทศไทย วันนี้ท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายที่ นะคะใกล้ๆ <laughs> ใกล้ๆกับวังของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยเราก็เลยอยากจะทำกิจกรรมท่ามกลางหิมะนะคะ ท่ามกลางความหนาว เพื่อส่งเสียงไปยังประเทศไทยแล้วก็คิดว่ามีหลายคนในประเทศไทยมากๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ วังหลวงตอนนี้เนี่ยคงคิดถึงบรรยากาศหิมะมากๆก็เลยแบบว่าเอามาฝากกันนะคะก็ วันนี้ขาวโพลนกันไปทั่วทั้งยุโรปเลยแล้วก็ที่พวกเราทำกิจกรรมเล็กๆตรงนี้ไม่ได้มีการนัดเชิญชวนใครเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงล็อกดาวน์เหมือนกับที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็แต่ละคนก็อยู่กันกระจัดกระจายก็เลยทำกันเองนะ ในการทำ สัญลักษณ์ปริ้นภาพสัญลักษณ์มาเพื่อ บอกว่าสิ่งที่พวกเราในประเทศไทยกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่ควรจะทำ แล้วก็อย่านะคะอย่าไปหลงกลประยุทธ์เผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ครม.ของเขานะคะพวกเราต้องร่วมกันเรียกร้องกันให้หนักแน่นนะคะให้มีการยกเลิก ไอ้กฎหมาย Lese Majesty Law หรือว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพประเทศไทยหรือว่าอยู่ในบรรจุจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่มีมาตรา 112 เท่านั้นนะคะที่กฎหมายตรงนี้ยังคงอยู่เนี่ยทั้งในตัวของรัฐธรรมนูญเองแล้วก็ทั้งในตัวของกฎหมายหลายๆมาตราที่กำลังถูกใช้ นะคะเพื่อในการควบคู่ไปกับกฎหมายมาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์ก็ตามเนี่ยนะคะนี่คือเจตนารมณ์ของพวกเราของพี่น้องเราหลายคนไม่ว่าจะเป็นอานนท์พี่สมยศนะคะ เพนกวินแล้วก็แบงค์ซึ่งถูกจับตอนนี้มี ไอลอรายงานว่ามีคนโดนกฎหมายตัวนี้ไป 58 คนแล้วนับตั้งแต่กรกฎาคมปีที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่ประยุทธ์ประกาศว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราในการจัดการกับผู้ประท้วงนะคะเราก็จึงบอกว่าไม่ยกเลิกกฎหมายตัวนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็เราประนีประนอมกับเผด็จการทหารไทยไม่ได้นะคะถ้าเราต้องการเรียกร้องเสรีภาพความเท่าเทียมความยุติธรรมประชาชนมีส่วนร่วมในทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนี่นะคะเราต้องไม่ยอมให้มีกระบวนการของการใช้อำนาจของเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชาในการปราบปรามผู้ประท้วงนะคะถ้าเขาจะใช้กลไกรัฐสภาเปิดให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยในการเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงในการเรียกร้องเนี่ยเขาก็จะต้องยอมรับเสียงแต่ว่าผลของการประชุมมติ รัฐสภาเมื่อวานนี้ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ประเทศไทยไม่มีความหวังในระบอบรัฐสภาอีกต่อไปแล้วนะคะสว250 คนทำลายล้างมีผลทำลายล้างอย่างมหาศาลกับการลงมติใดๆในรัฐสภาไม่มีทางเลยที่พรรคฝ่ายค้านจะสามารถทำอะไรได้ขนาดภาคประชาชนเรียกร้องยกเลิกมาตรา 112 พรรคฝ่ายค้านแค่บอกให้ปฏิรูปนะคะมาตรา 112 แค่บางจุดแค่นั้นเองก็จะไม่มีทางที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ วันนี้ก็เลยส่งข้อความสั้นๆนะคะ จากประเทศเยอรมนี เพื่อร่วมส่งเสียงกับพี่น้องในประเทศไทยว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะมีพื้นที่ ที่เราจะประท้วงในระดับใหญ่หรือในระดับย่อย หัวจิตหัวใจพลังของพวกเราอยู่กับพี่น้องในประเทศไทยเสมอนะเรานะคะข้อเรียกร้องของเรายังยาวไกลนะคะคือถึงแม้ว่ากษัตริย์นะคะในประเทศไทยเนี่ยยอมรับฟังเสียงของประชาชนซึ่งก็ไม่มีทางเลยตอนนี้ <laughs> ซึ่งก็ยังไม่เห็นทางเลยนะคะเห็นแต่ว่า กำลังซ่องสุมกำลังผู้หญิงและกำลังทหารกันมากมายเลยนะคะให้เข้ามาทำหน้าที่ เป็นแบบเชิดชูคุ้มครองตัวเองกันอยู่ขนาดนี้นี่ก็คือยังไม่มีทางก็คือไอ้เรื่องแค่ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นช่องทางเลยนะว่ากษัตริย์ไทยจะทำ ไม่ต้องคิดเรื่องว่าจะเคารพประชาธิปไตยอย่างไรแต่ก็นั่นแหละนะในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกสวมชฎาว่าอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในประเทศไทยซึ่งเรายังทำการปฏิวัติโค่นล้มระบอบนี้ยังไม่สำเร็จเนี่ยไอสถาบันกษัตริย์ยังเป็นสถาบันประมุขของชาติที่ทำลายชื่อเสียงให้กับคนในประเทศไทยกันอยู่อย่างมากมายกันอยู่แบบนี้ก็ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภารกิจของประเทศไทยคุณปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ภารกิจของเราที่อยู่ต่างประเทศคือเรา นะคะสร้างระบอบสาธารณรัฐนะคะระบอบประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนนะคะจะเป็นสาธารณรัฐสหพันธรัฐหรือว่าสาธารณรัฐเดียวหรือว่า ระบอบอะไรก็ตามที่ให้รับรองโครงสร้างการเลือกตั้งของประชาชนทุกระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนถึงระดับประเทศนั่นคือระบอบการเมืองที่เราเรียกร้องและก็ต่อสู้ให้ได้มาที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้ กิจกรรมเล็กๆสั้นๆ เพื่อส่งเสียงตรงนี้แหละเพื่อบอกกับเผด็จการประยุทธ์เพื่อบอกกับ กษัตริย์เสียโอกษัตริย์วชิราลงกรณ์ว่าการต่อสู้การขับไล่การเรียกร้อง นะคะกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยนะคะถึงยังไม่ยุติแม้ที่ประเทศเยอรมันก็ยังไม่ยุติจันยาก็ยังไม่หยุดการต่อสู้นะคะก็เรียกร้องกันอยู่แล้วก็ผลักดันกันอยู่แล้วก็ทำงานกันหลายเรื่องที่ทำอยู่ตรงนี้แล้วก็รอมาตั้งหลักรอเนี่ยนะคะรอเสี่ยกลับบ้านอยู่เนี่ยนะคะยังไม่กลับฟินแลนด์เนี่ยเพราะว่าต้องรอเสี่ยกลับมาบ้านอยู่เพื่อมีกิจกรรมใหญ่รองรับวันเสี่ยกลับมาประเทศเยอรมันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องอดใจรอดูกันไว้สำหรับวันนี้คนไทย จับมือร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่านะคะชาวพม่าชาวเมียนมาเนี่ยร่วมกันขับไล่เผด็จการบ้านพี่เมืองน้องเผด็จการประยุทธ์เผด็จการหมิ่นออนไลน์เนี่ยไปด้วยกันเลยนะคะเห็นคนพม่าลุกกันมาทั้งหมู่บ้านทั้งจังหวัด ทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วคนไทยนะคะอย่าชะล่าใจ ขอให้มีความเชื่อมั่นแล้วก็ขอให้เรียนรู้สักทีว่า7 ปีของประยุทธ์จันทร์โอชา14 ปีภายใต้รัฐประหาร 2549 2557 กับภาระหนี้สินที่เราต้องแบกรับบนหัวเราตอนนี้คนละ 110,000 บาทเนี่ยมันควรจะยุติได้แล้วนะคะอย่ายอมให้เขาเล่นเกมรัฐสภา อย่ายอมให้ เรามีความหวังในระบบรัฐสภาปาหี่กวงๆเพราะว่าเราไม่มีความหวังในระบบนั้นอยู่แล้วนะคะตอนนี้ เราต้องร่วมกันทั้งประเทศร่วมกัน ทั้งหมดในการที่จะค่อยๆนะคะปลด ล็อกไอ้กระบวนการ สร้างความสับสนในประเทศไทยในนามสถาบันกษัตริย์เนี่ยกันไปให้ได้สักทีนะคะแล้วที่สำคัญตอนนี้4คนสมยศอานนท์เพนกวิน แล้วก็แบงค์จะต้องได้รับการปล่อยตัวโดยทันทีแล้วจะต้องยุติกระบวนการฟ้องร้องคดีมาตรา 112 คดีพรบการเมืองทั้งหลายเนี่ยกับผู้นำการประท้วงผู้นำการ เคลื่อนไหวทั้ง 50-60 คนซึ่งมีคดีคนละหลายคดีกันอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องยุติไปให้ได้นะคะและในส่วนครรลองการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย ประชาธิปไตยที่ไม่มีคำพ่วงท้ายก็ต้องทำกันต่อไปนะคะแล้วก็ทำกันให้หนักแน่นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยวันนี้ ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนจากประเทศเยอรมันนะคะสู้ๆค่ะเผด็จการจงพินาศนะคะ ประชาราษฎร์จงเจริญประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนค่ะสวัสดีค่ะสั้นๆแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
จงเจริญ